วันนี้ มีสองเหตุการณ์ที่น่าจับตาเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือวันนี้สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
เหรอคะ สิบเจ็ดมิถุนายนวันศุกร์ด้วย
ระดับปลัดกระทรวงก็คือปลัดกระทรวง คมนาคม จะตั้งโต๊ะถกแถลงถกถกเถียงเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว
โอ้โห
ร่วมกับปลัดกทม
ค่ะ
ขณะนี้ระดับปลัดเขาจะว่ากันไปก่อน
หมายถึงช็อตนี้นะ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวจะจบกันอย่างไร
ค่ะ
ระดับ
รัฐมนตรีกับผู้ว่ารอก่อน
คุณชัชชาติคุณศักดิ์สยาม รอจังหวะให้คณะทำงานเขาเคลียร์กันในระดับหนึ่งซะก่อน
เอ่อรอจากช็อตนี้ไปปุ๊บถึงมือเมื่อไหร่นะคะช็อตหน้านะคะระดับผู้ว่าระดับรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ต้องมา เคลียร์กันอีกยกหนึ่ง
วันนี้นี่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจับตาเหตุการณ์ที่สองวันนี้
สิบเจ็ดมิถุนา อืม
วันนี้สิบเจ็ดมิถุนา
สบค
จะมีการประชุมใหญ่ วันนี้จะมีการประชุมใหญ่ ผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี
เคที
บริษัทที่มีชื่อว่า
เค ที ค่ะกรุงเทพธนาคมจำกัดค่ะ
ต้องขีดเส้นใต้นะบริษัทกรุงเทพธนาคมหรือ เค ที เนี่ย
เป็นวิสาหกิจของกทม
เป็นบริษัทที่กรุงเทพมหานครตั้งขึ้นมาแล้วก็ถือหุ้น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เป็นบริษัทที่ดร.ชัชชาติเคยพูดในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ตั้งแต่วันแรกเลย
ว่า
มันคือหลุมดำของกทม
เออจำได้มันคือหลุมดำจริง
มันคือหลุมดำเพราะเพราะ อะไรที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างมูลค่าเยอะๆอะไรที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ใหญ่ๆกทมเขาไม่เซ็นด้วยตัวเองกทม
มันอยู่ที่ เคที เออโยนให้ เคที เขาโยนให้ เค ที
เขาจะโยนให้กรุงเทพธนาคมเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างเป็นคนดำเนินการเป็นคู่สัญญาแทน
ใช่ เค ที ดำเนินการถูกต้อง
เหตุผลก็คือ มันก็ศรีถนนชัยมันก็ เลี่ยงกฎกติกามารยาทของทางราชการนั่นแหละ
เลี่ยงกฎระเบียบไงกฎกติกามารยาทอืม
เวลา
ขั้นตอนไงมันลดขั้นตอน
เวลาไปขอตรวจสอบอะไรกทมบอกว่าผมไม่ใช่คู่สัญญากรุงเทพธนาคมเป็นคู่สัญญา
เออ
เมื่อจะขอข้อมูลจากกรุงเทพธนาคมกรุงเทพธนาคมก็บอกว่าเฮ้ย
อ้าวมันมีข้อตกลงห้ามเปิดเผย
ผมไม่ใช่ส่วนราชการ
เออ
ผมไม่ใช่ส่วนราชการ
ค่ะ
คุณมายุ่งกับผมไม่ได้ผมไม่ให้ข้อมูลคุณหรอก
ใช่แล้วที่สำคัญเขาก็บอกว่ามีข้อตกลงกับเอกชนแล้วจะไม่เปิดเผยข้อมูลก็เปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวผิดสัญญา
เอาละครับในการประชุมใหญ่กรุงเทพธนาคมวันนี้จะมีการเปลี่ยนตัวประธานบอร์ดกรุงเทพธนาคม
อืม ค่ะ แต่งตั้งบอร์ดชุดใหม่
ว่ากันว่า
คนที่จะมานั่ง
ว่ากันว่าประธานบอร์ดคนใหม่ชื่อ
ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
และอื่นๆอีกมากมาย
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ชอบฟังอาจารย์เล่าอืม
อาจารย์ทองทองเนี่ยเป็นอดีตคณบดีนิติศาสตร์จุฬา
ค่ะ
เป็นอดีตปลัดสำนักนายก
อืม
รัฐมนตรี
เป็นนักกฎหมาย
พื้นฐานเป็นนักกฎหมาย
ค่ะ
ก็เป็นที่คาดหมายกันว่า อาจารย์ทองทองน่าจะเข้าไปโดยสาย ดร.ชัชชาติ
ใช่สะสางสารพัดสัญญานอกจากสายสีเขียวและรวมถึงสัญญาอื่นๆอีกมากมาย
และอยู่ในความที่จะคาดหมายได้ว่า ส่งทองทองเข้าไปไล่รื้อ
ทุกสัญญา
ทุกสัญญา ในกรุงเทพธนาคม
เขาบอกว่าบานเลยล่ะเยอะเลยอ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะรถไฟฟ้านะยังอย่างอื่นด้วยเยอะจริงๆ
ใช่ เขาบอกมีผูกปมอีกหลายสัญญาที่ต้องเข้าไปรื้อแล้วก็ใส่แต่ละสัญญาโอ้โหผูกระยะเวลาไว้ยาวนานมากอ่ะอีลุงตุงนางอ่ะอ่ะแต่วันนี้
หมดเวลาแล้ว ด้วยความเคารพ อาจารย์ทองทองครับ จากใจของเพื่อนหมาแก่นะ หมาแก่อยากจะฝากถึงเพื่อนอาจารย์ทองทองว่าเพื่อน
ว่า
ถูกส่งไปตรงนั้น ดูแลตัวเองดีๆนะอาจารย์ <laughs>